ครับสวัสดีครับคนเลี้ยงกุ้ง Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะครับ ธันวาคม วันนี้ก็ได้ทำการฉีดล้างบ่อนะครับ บ่อนี้เพิ่งเตรียมเสร็จไปนะครับก็เป็นการฉีดรอบสองนะครับ ฉีดล้างโคลนนะครับ ก็ใช้ชุดรับเหมา จากข้างนอกนะครับฉีด พื้นที่บ่อนี้ก็ หกจุดหกสอง ไร่นะครับ ก็ทำการพักบ่อมา หกสิบกว่าวันแล้วครับ ก็มีแผนที่จะลง วันที่ ยี่สิบห้า มกรานะครับ ก็ต้องฉีดล้างให้สะอาดก่อน ก่อนที่จะลงกุ้งนะครับ ทีมงานฉีดก็สามคนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งวันก็เสร็จครับวันนี้ ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าจะมานำเสนอใหม่นะครับครับสวัสดีครับ